สวัสดีค่ะอุ๊บแบดมินตันฟันทูเทคนิคบอสใช้ดีที่มารับใช้เพื่อนที่รักการตีแบดทุกคนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้อูจะขออนุญาตนำเสนอ อี พี สอง ตีลูกเซฟกันดีกว่า เซฟให้ถึงข้างหลังไปเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยอูจะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็คือทำตามอูเลย เพื่อนจับเป็น V shape ก่อนนะคะ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยไปดูใน อี พี หนึ่ง ของอูได้นะคะ วิธีการจับไม้ V shape นะคะ หลังจากที่เพื่อนได้ V shape แล้วหนึ่งเพื่อนๆต้องมีแขนซ้าย นี่แขนซ้ายนะคะนำก่อนนะหนึ่งเพื่อนทำการเปิดเห็นไหมคะ เปิด ยืดและปล่อยเห็นไหมคะ เอาใหม่นะ เปิด ยืดและปล่อย วิธีที่พี่เพื่อนอยากจะตีให้โดนลูกเนี่ย เพื่อนๆโดนลูกจังหวะที่เพื่อนยืดสุดแขนนะคะ และปล่อย เปิดยืดสุดแขนแล้วก็ปล่อย เวลาเพื่อนๆทิ้งแขนซ้ายลงเนี่ยแขนขวาจะสามารถสะบัดได้ออโต้เห็นไหมคะ ซ้ายและขวาแต่ถ้าเราอยากตีให้ลูกไปไกลๆลูกเซฟ เพื่อนเพื่อนต้องตีตอนสุดแขนและปล่อยไม้ทันทีนะคะ เอาใหม่นะ เปิด ยืดใช้สุดโดนให้สุดแบบนี้นะ และปล่อย เปิดยืดปล่อย เปิดยืดปล่อยนะคะอ่ะกูจะตีให้ดูนะคะเพื่อนๆจัดไปลูกเซฟ อ่ะลองดูนะอ่ะป้าลองดู เปิดยืดปล่อยเห็นไหมคะเออโอเคเอาใหม่นะสบายๆเลยหลวมๆเลย เปิดยืดปล่อยเห็นไหมคะเออสบายๆเอาใหม่นะอ่ะป้าเปิดยืดปล่อยนะคะโอเคแค่นี้เองนะคะ โอเค ฟังอีกทีนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะตีลูกเซฟนะคะโอ้โห หลุดเลย ถ้าเพื่อนๆจะตีลูกเซฟนะคะ เพื่อนๆต้องมีแขนซ้าย เปิดอย่างนี้ก่อนนะคะ ยืดและปล่อยนะคะ เปิดยืดและปล่อยนะคะ โอเคไหม แต่ต้องจัด V shape ก่อนนะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะที่เพื่อนติดตามชมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ติดตามชมทุก อี พี แล้วปุ๊บ confirm ว่าเพื่อนจะเก่งมากขึ้นแน่นอน โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย